สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็อยู่ที่อ่างเก็บน้ำเป็นของอบตนะครับผม ตรงนี้จะเป็นฝาย อยู่ สายสิบสี่นะครับผม มันจะเป็นคล้ายๆอ่างเก็บน้ำจะเป็นแบบเหมือนอ่างดินนะครับนั่นนะ วันนี้มาตกปลาอยู่ข้างๆบ้านนะครับ มีปลานวลจันทร์มีปลานิลนะครับนั่นนะ นี่ครับบรรยากาศหมาย ผมเพิ่งมาถึงนะครับผม ยังไม่ทันได้ลงเบ็ดเลย เบ็ดก็ยังกองอยู่ในรถนะครับ วันนี้เอากับข้าวมาทำกินด้วย จะมีน้าตกอยู่ตรงนู้น นะครับหนึ่ง หนึ่งท่านนะครับผม โอเคครับนะเดี๋ยวผมไปประกอบเบ็ดก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกทีนึงนะครับนะนะเดี๋ยวผมขออนุญาตประกอบเบ็ดแล้วเดี๋ยว เรามาพบกัน อีกครั้งหนึ่งนะครับนะนะ เหยื่อที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะมีลำสามกิโล เทลงไปเลยนะครับผม เป็นลำละเอียดนะครับสามกิโล แล้วก็ มะขวิดของฟิชคิลเลอร์หนึ่งถุงนะครับ แต่ว่าเราจะใส่แค่ครึ่งถุงนะครับนะนะ เทไปเลยครับ ครึ่งถุง ของฟิชคิลเลอร์มะขวิดนะครับ ขยำขยำคนให้เข้ากันเลยครับผม เราจะขยำคลุกเคล้าให้ ลำกับมะขวิดให้มันเข้าที่ก่อนนะครับ แล้วเราค่อยใส่ขนมปังขาวเพิ่ม เนี่ยครับนะ คลุกเคล้าให้เท่าให้เข้ากันเลยนะครับผม เมื่อเห็นว่าคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้ว เราก็ใส่ขนมปังขาวลงไปนะครับผม เป็นขนมปังป่นขาวของยี่ห้ออะไรก็ได้ครับนะ ใส่ลงไปครึ่งถุง แล้วก็คลุกเคล้าอีกทีหนึ่งนะครับผม คลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยครับผม เหยื่อที่ผมใช้ จะมีแค่นี้ครับผม ที่ผมใช้ประจำตกปลาเก็ด ผมก็จะใช้แค่นี้ครับนะนะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ สวัสดีผู้ที่ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมนักกอล์ฟหมูสับ ฟิชชิ่งไทยแลนด์ จะพาน้านะมาตกปลากันที่ฝายอบตนะครับน้านะ ก็ลงเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับน้านะ นี่ครับผม วันนี้ลงเบ็ดไป ห้าคันนะครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆฝายของเรา เหยื่อที่ใช้ก็ ผมผสมให้น้าๆดูแล้วนะครับผมว่าผมใช้เหยื่ออะไรบ้าง ก็เดี๋ยวมาติดตามผลงานเลยนะแล้วกันนะครับน้าๆโอเคครับผม ตัวแรกของเราก็มาแล้วนะครับ จะเป็นปลาอะไร เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันเลยนะครับน้าๆ เป็นปลานิลเล็กนั่นเองนะครับผม <coughs> เก็บไว้ครับตัวประกัน ตัวแรก ไซส์ก็ประมาณสองนิ้วนะครับนะนะ มาอีกแล้วครับผม อีกหนึ่งตัว จะเป็นปลาอะไรเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันเลยนะครับนะนะ อือหือ เป็นปลานวลจันทร์นะครับตัวนี้ ติดกิ่งไม้ด้านล่างนะครับผม เดี๋ยวลงไปปลดก่อนนะครับ ไซส์สวยเลยครับตัวนี้ นวลจันทร์นะครับนะนะ โอเค เดี๋ยวไปเก็บก่อนนะครับ ใส่ตัวที่สองของวันนี้ กินอีกแล้วครับผม ปลาอะไรเอ่ย กินดีมากเลยครับท่านผู้ชม แต่ถ้าเป็นปลานิลนี่คือ ไซส์ค่อนข้างเล็กไปนิดนึงนะครับนะนะ แต่ก็เอาไปทำแดดเดียวกินกับข้าวเหนียวได้นะครับผม โอ้ สองเลยครับนะ เป็นปลานวลจันทร์กับปลานิลนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมเอาปลาไปเก็บก่อน เดี๋ยวติดตามดู ตัวต่อไปเลยนะครับ ครับผม ก็ตอนนี้เวลาก็สิบโมงกว่าแล้วนะครับนะนะ ยังไม่ได้สักตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ทำกับข้าวกินกัน วันนี้ผมจะมาย่างไก่นะครับนะนะ พอดีผสมมาจากบ้านแล้ว หมักไก่มาจากบ้านเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับผม เราจะเอาถ่านใส่เข้าไป เดี๋ยวรอให้ไฟแดงนะครับนะนะ เดี๋ยวเราจะมาปิ้งไก่กินกันครับผม นี่ครับนะ ไก่ของเรานะครับ เราจะมาย่างไก่กันเลย ครับผม นี่นะครับ นี่ครับนะ บรรยากาศตอนนี้นะครับ หลังจากที่เราได้นวลจันทร์ตัวที่แล้ว ก็ยังเงียบอยู่นะครับนะนะ บรรยากาศดีครับผม ก็สุกแล้วนะครับผม สำหรับไก่ที่ผมย่างวันนี้ อาจจะดำสักหน่อยนึงนะครับนะนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม เรามาตกปลา เรามาใช้ชีวิตในสิ่งที่เราชอบ ผมว่า โอเคเลยแหละครับ ดื่มด่ำบรรยากาศ โอเคครับนะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับนะ เดี๋ยวเรามากินข้าวกันเลยนะครับผม หลังจากที่ทำกับข้าวเสร็จแล้ว วันนี้ไม่มีอะไรครับผม นี่ครับนะนะ ไก่ ที่ผมย่างเมื่อสักครู่นะครับ นี่ครับ อืม อร่อยครับนะ ข้าวเหนียว เรามาตกปลานะครับนะนะ เรามาพักผ่อน บางครั้งเหนื่อยจากการทำงาน ไม่รู้ว่า จะหาวิธีพักผ่อนแบบไหนดี อย่างบางคนไปเที่ยว ก็ถือว่าเป็นการพักผ่อน แต่ผม ชอบตกปลาครับนะนะ ตกปลานอกจาก มันทำให้เราได้พักผ่อนแล้ว มันยังทำให้เราได้เจอ เพื่อนฝูง อีกมากมายนะครับ ที่รักในกีฬา ชนิดเดียวกัน ผมว่า มันเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วครับ กับการพักผ่อนแบบนี้ ส่วนเรื่องปลา จะได้หรือไม่ได้ มันไม่ใช่สาระสำคัญหรอกครับนะ ผมว่า สาระสำคัญของเราคือ การมาพักผ่อน ผมเชื่อว่าน้าๆทุกคนมีเงิน อยู่ในกระเป๋าแน่นอน ปลาเนี่ยเราไปหาซื้อกินที่ตลาดก็ได้ แต่บรรยากาศแบบเนี้ย ความร่มรื่นแบบเนี้ย เราหาที่ไหนไม่ได้ นอกจากเราต้องออกไปค้นหา กันเองนะครับนะนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมกินข้าวก่อน เดี๋ยวเรามาลุยต่อใน ส่วนของที่เหลือของวันนี้กันเลยนะครับนะนะ มาอีกแล้วครับ รอบบ่าย เอ้ยไม่ใช่สิ สิบเอ็ดโมงกว่าๆนะครับผม โทษทีนะครับนะจำเวลาผิด นึกว่าบ่ายแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าตัวนี้เป็นปลาอะไร มาหาปลาเกลือไป เที่ยวต่างจังหวัดนะครับนะนะ เป็นปลานิลนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมเอาปลาไปเก็บก่อน แล้วเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปเลยนะครับนะฮะ มาอีกแล้วครับ ท่านผู้ชม ตัวนี้เป็นปลาอะไรเอ่ย มาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับนะนะ ที่นี่เป็นฝ่ายอบตนะครับผมซอยสิบสี่อยู่ระหว่างสายสามกับสายสี่นะครับนะนะ ใครว่างก็มาตกปลาเล่นได้เลยนะครับผม มีปลานวลจันทร์มียี่สกปลานิลนะครับนะนะ แต่ไซส์ยังไม่โตนะครับ ก็พอใช้ได้อยู่ เป็นปลานิลนะครับนะนะ กินอีกคันหนึ่งแล้วนะครับผม กินพร้อมกันเลย ตัวนี้เป็นปลาอะไรเนาะ อ้าวทำไมมันเบาอย่างนี้ครับ สงสัยจะหลุดไปแล้ว ไม่เป็นไรครับผม ตกปลามีหลุดบ้าง มีขาดบ้าง เป็นเรื่องธรรมชาติครับ กินอีกหนึ่งตัวแล้วครับ มาดูซิว่าตัวนี้เป็นปลาอะไร อืม กดอย่างนี้ น่าจะเป็นนวลจันทร์นะครับนานาใช่ไหม นวลจันทร์ครับผม <coughs> ตัวนี้ก็ไซส์เล็กไปนิดนึง แต่ก็ผ่าหลัง หมักเกลือทอดได้ครับ กินกับข้าวเหนียว กินอีกแล้วครับผม โหกินดีมากเลยครับ ช่วงเที่ยงๆบ่ายๆมา ตัวนี้เป็นปลาอะไรเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันเลยนะครับนะ ขออภัยเสียงด้วยนะครับผม เป็นหวัดนะครับนะนะ เจ็บคอมากเลยครับ ก็เป็นปลานวลจันทร์นะครับนะนะ ไซส์สวยนะครับตัวนี้ โดนอีกแล้ว ปลาอะไรเอ่ย น่าจะนวลจันทร์นะครับ กดปลายคันแบบนี้ นวลจันทร์ครับผม ไซส์สวยครับตัวนี้ ก็มีแต่ไซส์แบบนี้ครับนะเต็มไปหมดเลยนะครับผม ตกได้ตกสนุกนะครับผม เอาไปแต่พอกินนะครับนะนะ โดนอีกแล้ว เป็นปลาอะไรเดี๋ยวเรามาลุ้น รับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับนะนะ ผมก็ไม่สบายมา สองสาม วันแล้วนะครับ ไอแล้วก็เจ็บคอ เป็นนวลจันทร์อีกตามเคยนะครับนะนะ ช่วงบ่ายมานี่นวลจันทร์เข้าบ่อยมากเลยนะครับ โอเคครับนะ ก็ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับนะนะ เพราะว่า แบตผมใกล้จะหมดแล้วนะครับนะนะ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ ทีมงานหมูสับ ฟิชชิ่งไทยแลนด์ด้วยนะครับนะนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ